มะม่วงหอมหวานละมุน ลำไยสดรสฉ่ำ มังคุดสุดกลมกล่อม และราชันแห่งผลไม้ ทุเรียนไทยที่ใครได้ลิ้มลองเพียงสักครั้งจะติดใจจนยากจะลืมเลือน ผลไม้จากประเทศไทยได้รับการยกย่องว่าอร่อยไร้เทียมทาน เพราะมาตรฐานและความปลอดภัยคือสิ่งที่เราให้ความสำคัญสูงสุด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าผลไม้ที่ถึงมือคุณนั้น สด สะอาด และปราศจากการปนเปื้อน เราเชื่อว่าคุณภาพคือผลผลิตจากความรักความใส่ใจ เราปลูกด้วยใจเพื่อมอบสิ่งที่ดีที่สุดเหมือนให้คนในครอบครัว คิดถึงผลไม้เปี่ยมคุณภาพ คิดถึงประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
ติดต่อเรื่องอะไรคะ
มาขอที่ดินทำกินครับ
A few minutes later.
สปกเราติดต่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ฮะ
ฟรี
ฟรี
ไม่ว่าจะสอบเขต แบ่งแปลงรังวัดที่ดิน ขึ้นทะเบียนทำกิน สินเชื่อกองทุน ทุกอย่างบริการฟรี เพราะสปกติดต่อฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
ทุกอย่างสปกบริการฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย
กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับคุณผู้ชมครับช่วงเกษตรอินไซต์ผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามโครงการดีๆจากหน่วยงานภายใต้สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่เขาได้สร้างคุณภาพมาตรฐานให้กับผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรจะเป็นอย่างไรนั้นรายละเอียดไปติดตามกันได้เลยครับ
ใครมีพืชผักที่ดีมีคุณภาพเชิญทางนี้จ้า เพราะทางสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติหรือมกอช พร้อมเดินหน้าเพิ่มศักยภาพการผลิตด้วยการส่งเสริมการทำโรงรวบรวมพืชผักเพื่อยกระดับมาตรฐานสินค้าเกษตรให้กับเกษตรกรค่ะ
ครับในเรื่องของผักเองนะครับเราก็ มีโครงการที่จะเข้าไปส่งเสริมเกษตรกรที่เป็นกลุ่มที่ปลูกผักที่ได้คุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี หรือเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วนะครับ เพื่อต่อยอดให้ได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี นะครับ ซึ่งจะทำให้ผลิตผลผักที่จำหน่ายเนี่ยมีทั้งคุณภาพได้มาตรฐาน แล้วก็เป็นที่ต้องการของตลาดเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรด้วยนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราเข้าไปส่งเสริมให้กลุ่ม เกษตรกร นะครับนิคมเศรษฐกิจพอเพียงพึ่งตนเองที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะครับ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มเกษตรกรที่ปลูกผักอินทรีย์นะครับ ยกตัวอย่างเช่นผักสลัด คะน้ากวางตุ้งนะครับ พริกมะเขือ ซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หรือออร์แกนิกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งมีความประสงค์ที่จะ จัดตั้งโรงรวบรวมผักผลไม้และคัดบรรจุนะครับ เพื่อให้ได้คุณภาพมาตรฐานเป็นที่ต้องการของตลาดนะครับ ทางมกช.เข้าไปส่งเสริมตามมาตรฐานโรงรวบรวมผักผลไม้สด นะครับ หรือว่ามกสเก้าศูนย์สี่เจ็ด ซึ่งตรงนี้เอง ก็เข้าไปช่วยพัฒนาตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยสิบหก นะครับ ขณะนี้อยู่ในกระบวนการพัฒนาเพื่อ เอ่อทำให้เกษตรกรกลุ่มนี้ได้รับการรับรองมาตรฐานโดยเร็วครับ
ทางด้านเกษตรกรก็มีความต้องการมีความรู้เรื่องของการผลิตสินค้าให้ได้มาตรฐาน โดยโรงรวบรวมผักผลไม้ที่ได้รับมาตรฐาน จี เอ็ม พี
ถ้าเรามารวมกัน เป็นกลุ่มโดย พูดคุยกันแล้วก็เอาคนที่คุยกันได้ก่อน มีความสนใจมีความ ต้องการในสิ่งเดียวกัน รวมตัวกันเพื่อที่จะรวบรวมแล้วขายด้วยกันนะครับ ก็เลยได้ตั้งกลุ่มขึ้นมานะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีประมาณสามสิบสองรายนะฮะปัจจุบันนี้เราปลูกผักซะส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่าผักเนี่ย ให้ผลผลิตเร็วนะครับ สามสิบ สี่สิบห้า วันเนี่ยก็ได้เงินกันแล้ว แล้วถ้าเราทำต่อเนื่องเนี่ย ก็จะมีรายได้ทุกวัน เราอยากอยากได้การรับรองจากหน่วยงานอื่นๆด้วยนะครับ แล้วก็อยากจะ ให้ความมั่นใจกับผู้บริโภค นะครับว่าของเราที่นี่มีมาตรฐานสะอาดถูกหลักอนามัยปลอดภัยจากสารพิษตัวนี้ต้องขอบคุณมกอช.ด้วยเนาะเพราะว่า เกษตรกรเราเนี่ย เราพยายามที่จะผลิตสินค้าให้มันได้คุณภาพ แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ไม่ค่อยที่จะมีเวลาไป ไปแสวงหา กลุ่มหรือว่าหน่วยงานที่จะมารับรองเราทีนี้มกอช.ก็คงจะเล็งเห็นนะครับว่า กลุ่มเราเนี่ยมีความตั้งใจทำจริงและก็ทำได้ เข้ามาสนับสนุนตัวนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับและในอนาคตนี่ก็ฝากกลุ่มอื่นๆนะครับถ้ากลุ่มของท่านเนี่ยคิดว่ามีสินค้าดีมีมี ผลิตภัณฑ์ที่ดีต้องการการรับรองเนี่ยผมว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยอย่างมกชนี่เขาคงจะมองเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือสนับสนุนครับผม
นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ร่วมสนับสนุนเกษตรกรร่วมกับมกอชอย่างต่อเนื่อง อาทิ สปก.กรมส่งเสริมการเกษตรเป็นต้น
ทางมกอชนะคะ มีการเข้ามาให้องค์ความรู้นะคะ แล้วก็ช่วยเกษตรกรนะคะ ในการทำคู่มือนะคะ ในการปฏิบัติงานในการทำอาคารโรงรวบรวมผลผลิต ก็คือมีการประสานงานกันนะคะ ในการ เข้ามาร่วมกิจกรรมนะคะ ในการอบรมของเกษตรกรนะคะ แล้วก็มีการ การบอกต่อกับหน่วยงานอื่นนะคะ ว่ามกชเข้ามา สนับสนุนเกษตรกรอย่างไรนะคะ
ส่วนสปกเนี่ยก็ได้ ส่งเสริมในเรื่องของโรงรวบรวมผลผลิตนะคะงบประมาณสามล้านบาทนะคะ แล้วก็ เมื่อเมื่อได้มีโรงรวบรวมผลผลิตแล้วเนี่ยเราก็ต้องการให้ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ในเรื่องของหัวข้อเรื่องโรงรวบรวมผลผลิตก็เลยได้ประสานงานหน่วยงานมกอชค่ะในเรื่องของการเป็นพี่เลี้ยงในการที่จะเตรียมพร้อมในการ รับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี ของโรงรวบรวมผลผลิตค่ะ
จากการดำเนินงานส่งเสริมเกษตรกรในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง ในการสร้างปรับปรุงและการดำเนินงานในโรงรวบรวม โรงรวบรวมผักผลไม้ และเป็นแหล่งผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพ ได้รับการรับรองมาตรฐาน และตอบโจทย์ความต้องการสินค้าของผู้บริโภค
การทำการเกษตรไม่ยากอย่างที่คิดเพียงแค่คุณผู้ชมติดตามรายการเกษตรกรยิ้มก็สามารถยิ้มได้ไปพร้อมกับเกษตรกรแล้วนะครับติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลาบ่าย สามโมงยี่สิบนาทีทางช่องอมรินทร์ทีวี เอช ดี กดหมายเลขสามสิบสี่วันนี้ผมจอร์จและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
ยิ้ม เกษตรกรยิ้ม เกษตรกรยิ้ม รอยยิ้มของเกษตรกร วันนี้วันใหม่ที่มันสดใสเพลิดเพลิน จะเที่ยวชิมช็อปก็เชิญเพราะอยู่กับเกษตรกรรุ่นเก่า ความรู้ท็อปเด็ดเคล็ดลับเอามาบอกต่อให้คนรู้กัน
Amarin ทีวี.